สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษณ์จะมาคุยถึงเรื่องของดาวอาทิตย์ย้าย เข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ซึ่งจะส่งผลต่อ ลัคนา ราศีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของดาวอาทิตย์ก่อน ดาวอาทิตย์นั้นเป็นตัวเลขก็หมายถึงเลข 1 ไทยนะคะ ครองราศีสิงห์ธาตุไฟเพศชาย ถ้าทำงานก็อาจจะเกี่ยวกับเป็นเรื่องเป็นหัวหน้าเป็นความเป็นใหญ่ หรือบุคคลระดับหัวหน้าต่างๆ นายก หรือบิดาสามีที่ทำการรัฐบาล มีลักษณะของนิสัยก็คือถือตัวยิงเอาแต่ใจตัวเองไม่ยอมเป็นรองใคร ชอบยศศักดิ์ชื่อเสียงเกียรติยศ ถ้าเป็นรูปร่างก็มักจะมีรูปร่างสันทัด อกผายไหล่พึง ผมหยักโศก ตาคม หน้ามน ผิวดำแดง นั่นก็เป็นลักษณะของดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาคุยถึงราศีธนูมังกรกุมและก็ราศีมีนนะคะ ก็หมายถึงทั้งลัคนาและราศีสามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ลัคนาได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีนะคะ ส่วนราศีนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ ราศีธนูนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 ธันวาคมถึงวันที่ 13 มกราคม ซึ่งดาวอาทิตย์ของชาวราศีธนูนั้นเป็นภพสุภาความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ผู้ใหญ่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต เข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เวลา 15.06 นาฬิกาได้ตำแหน่ง ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระอังคารนะคะเป็นคู่ศัตรูกันนะคะ ซึ่งดาวอังคารนั้นได้ย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ได้ตำแหน่งเกษตราอยู่ในราศีพิจิก ซึ่งดาวอังคารของชาวราศีธนูนั้นเป็นภพเรือนวินาศนะและก็ปุตตะนะคะ เมื่อสุภาเข้าสู่วินาศนะและปุตตะก็หมายความว่าอาจจะมีการพบรักใหม่สำหรับคนบางคนที่ยังไม่มีแฟนหรือคนที่เลิกร้างเลิกรากันไป อาจจะมีการพบเจอรักใหม่กับคนที่มีลักษณะความเป็นม่ายเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนมีตำหนิเคยผ่านการมีแฟน หรือลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง หรือลักษณะของการเป็นคนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ หรืออาจจะมีการทำธุรกิจลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล อาจจะทำในเรื่องของ YouTube ในเรื่องของ TikTok ในเรื่องของ โซเชียลมีเดียแบบFacebook ก็ได้นะคะ อาจจะมีเพจแล้วก็ยิง ad โฆษณา หรือว่าขายของใน TikTok แบบไลฟ์สด แบบขายแบบมีนายหน้า หรือจะแบบ ทำ reel ใน Facebook ในอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้นะคะ ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นFacebook ไม่ว่าจะเป็นTikTok หรือ YouTube นั้นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลทั้งนั้น เพราะว่าเจ้าของเป็นคนต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะไม่ราบรื่น เพราะว่าในช่วงจังหวะนี้ ดาวอาทิตย์นั้นได้ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นเวลา1เดือนเต็มนะคะ ส่วนดาวอังคารนั้นอยู่ในราศีพิจิกจนถึงสิ้นปี ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่อาจจะมีปัญหามีอุปสรรค มีเรื่องราวที่มันไม่เสถียรสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับราศีมังกรนั้นนะคะ ดาวอาทิตย์ก็เป็นภพเรือนมรณะ เข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เวลา 15.06 นาฬิกาไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคาร ซึ่งย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งดาวอังคารนั้นได้ตำแหน่งเกษตรานะคะ ดาวอังคารของชาวราศีมังกรนั้น เป็นภพลาภะและก็พันธุทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์ หรืออาจจะเป็นการทำงานที่ร่วมกับครอบครัว หรือทำงานภายในสำนักงาน ภายในร้านค้าภายในบริษัททำงานราชการทำงานประจำอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สร้างความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง ให้กับชาวราศีมังกรได้มาซึ่งลาภผลประโยชน์ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพเรือนสุภะ ภพเรือนมรณะได้ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพเรือนลาภะ ก็อาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่อาจจะมีคนภายในครอบครัวนั้น มีเรื่องของความเจ็บป่วย หรืออาจจะมีเรื่องราวของความที่อาจจะมีลักษณะของการ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะอาจจะมีปัญหาบ้าง เพราะว่าดาวอังคารกับดาว อาทิตย์เป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ ไม่ถูกกันก็อาจจะมีการปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องของการขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับราศีกุมภ์นะคะ ซึ่งราศีกุมภ์นั้น ดาวอาทิตย์นั้นก็เป็นภพเรือน ปัตตานีคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพเรือนกัมมะ ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เวลา 15.06 นาฬิกานะคะ ซึ่งดาวอังคารนั้นได้ย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ได้ตำแหน่งเกษตราในเรือนกัมมะ ดาวอาทิตย์นั้นอยู่ร่วมเรือนกับ ดาวอังคาร ปัตตนิคู่ครองคนรักมาอยู่ในกัมมะ และก็สาชะ ซึ่งดาวอังคารสองภพเรือนคือกัมมะและก็สาชะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ราศีกุมนั้นอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับ คู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนในการ ทำธุรกิจในโลกของโซเชียลมีเดียในโลกของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศในเรื่องของการ ซื้อขายเป็นนายหน้า หรืออาจจะเป็นลักษณะของการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ ลักษณะของการทำงานในโลกของโซเชียลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าชาวราศี กุมนั้นในช่วงจังหวะนี้ ที่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักเข้าสู่ราศีพิจิก เป็นคู่ศัตรูกันนะคะ ดาวคู่นี้ดาวอาทิตย์และดาวอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของการขัดใจเรื่องของการเหินห่างเรื่องของการไม่เข้าใจกันบ้างก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือน กัมมะเป็นเวลา1 เดือนเต็มนะคะ ส่วนดาวอังคารนั้นอยู่จนถึงสิ้นปี 2566 ช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะมีเรื่องของราวของการที่อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าชาวราศีกุมอาจจะมีการเดินทางระยะใกล้กับคู่ครองคนรักในเรื่องของการทำงานอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่ต้องพูดจาเจรจา หรือการติดต่อสื่อสารหรือการทำสัญญากันกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวระยะใกล้ หรืออาจจะมีการที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเพื่อนฝูงก็ได้ด้วย มีการทำงานร่วมกันกับพี่น้องเพื่อนฝูงกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วน ก็จะก่อเกิดเรื่องของการที่อาจจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคบ้างเพราะว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ ส่วนสำหรับลัคนาราศีมีนนั้น ดาวอาทิตย์เป็นภพอริปัญหาอุปสรรคและก็หนี้สินย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เวลา 15.06 นาฬิกานะคะ ซึ่งดาวอังคารย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน เวลา 14.50 15 นาฬิกาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในราศีพิจิกในภพสุภะดาวอังคารเป็นสองภพเรือนคือสุภะและก็กระดุมพระสุภะความสุขความเสกความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศผู้ใหญ่ หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต แล้วก็การเงินรายได้ อริเข้ามาสู่สุภะกระดุมพระก็หมายความว่าการ ที่อาจจะมีเรื่องราวของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ในเรื่องของการเงินอาจจะมีปัญหาอาจจะมีหนี้สินอาจจะมีเรื่องของการติดขัดอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของการที่ต้องแก้ไขในเรื่องของการเงินในเรื่องของความสุขอาจจะมีการ ที่อาจจะมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันได้ด้วยเช่นกันกับคนภายในครอบครัวกับคู่ครองคนรักก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ขอให้ทุกลัคนาราศีมีแต่ความสุขความโชคดีสวัสดีค่ะ